สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้กินข้าวเหรอลูก
กับกับกับใครพอดู
กินข้าวกับอะไรครับ
กับใครใครดู
โอเค กินเลย เป่าด้วยนะ ถ้ามันร้อน ตอนนี้เจปเปอร์ไปโรงเรียนหรือยังครับ
ไม่ไป
ยังไม่ไป ทำไมถึงยังไม่ได้ไปอ่ะลูก
ไม่ได้ไปมันก็จะอ่านห้องดู
โอ้คุณครูทำจะอ่านห้องอยู่ โอ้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 คำเบิ่มเลย โอ้โอ้อุ้ย คำใหญ่มากเลย แล้วทำไมไม่ไปช่วยคุณครูทำความสะอาดห้องล่ะครับ
มันเป็นแบบ โอ้ มันแบบลาดามากหนามากเลยอ่ะ
อืม แล้วเปิดชื่อเข้าโรงเรียนชื่อเด็กชายอะไรครับ
ไปบนภูอย่าง
นามสกุลอะไรลูก
น้องต้องฟัง
อืม ทำไมพูดเสียงเบาจังเลยอะลูก
ยังไง
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วจะไปไหนครับ
จะไปเที่ยวครับ
ไปไหนนะครับ
ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยว เที่ยวที่ไหนครับ
เที่ยวที่ตลาดครับ
หรอ
ใช่ครับ
แล้ว ตาทองกลับมายังครับ
ยังไม่กลับมา
ตาทองไปไหนครับ
มันต้องไปเที่ยวครับ
อืม เปิ้ลทำไมไม่ได้ไปกับตาทองอะครับ
โอ้ครับ
อืม หิวข้าวมากไหมลูก ข้าวมันร้อน หุงเสร็จใหม่ๆ กับไข่ตุ๋นนะครับพี่น้อง อือหือ กับข้าวฝีมือแม่อร่อยที่สุดเลยไหม อืม โอ้โห
เงียบเงียบเลย
ใช่สิ แล้วทำแบบนี้ไง อือหือ เก่งมาก กินข้าวเก่งมาก
เงียบเลยสิ
เอาเลยกินไปเลยลูก
เรามากินข้าวกัน เป็นแม่กิน อืม เดี๋ยวเจ๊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  เจ๊เจ๊กัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หันหาแสงก่อนพี่น้องแหล่แห้งปลูกมันอยู่ซีหามือเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาดงเขาป่าค่ะหาคนอีนู่นสดใสนีสินเด้อค่ะ ก็บ่ฮู้ดอกค่ะว่ามื้อนี้สิมานบ่มานเพราะว่า เฮาบ่ได้ขึ้นมาดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวไปมึงไปลุ้นกันว่าหน่วยสิหมานบ่เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้อง ช่วงนี้ก้นก็สิ อันนี้ฮู้มันเลิกนี่ฝนมันตกดูดิน ดินนะคะถ้าตกลงใหม่รอบหนึ่งเฮ็ดออกเลยได้พี่น้องก้นหลังฝนตกใหม่นี่ยากแน่เนาะนี่เจ้า บ่ได้ได้พี่น้อง เพราะว่ามันอยู่เลิกแหม อยู่เลิกบ่พ่อแถมหูแน่บ่มีซ้ำมีขวยเลย อันนี้อีหลีเรื่องจริง ยายสุเพียรเราก็ยังบ่ได้ แล้วก็ถือโอกาสได้เข้ามาสำรวจเมืองเฮ็ดนำล่ะค่ะ สำรวจเมืองป่าเฮ็ดว่ามีเฮ็ดบ่ แต่ยังบ่ทันไปหอดป่าเฮ็ดดอกค่ะยังอยู่ป่าอีนูนอยู่เลย คนๆกันสิลำบากแน่พี่น้อง ว่าคนแล้วมันบ่พอคนเขามาเงี่ยงกันช่วงนี้พออีนู่นมันเขาคู พอเงี่ยงมามันก็บ่ได้มาลงฮูคือเก่า นี่ค่ะแต่ว่าเป็นช่วงที่อีนู่นแสบเด้อค่ะ เงี่ยงก็แสบกลก็แสบ จังไดก็แสบแล้วดินแห้งๆกว่านี้สิกลมวนสำหรับหนุ่ยเด้อ แล้วตอนนี้ดินมันเปียก กลบ่มวนเลยบ่อยากกลแล้ว แต่สินางเป็นหมูยายสุเพียนค่ะยายสุเพียนเรากลหนุ่ยก็สิไปย่ามเฮ็ดเด้อมานี่ นี่ได้หลายโตแล้วว่ะพี่น้อง สี่โต นี่ของยายเด้อค่ะ หนุ่ยบ่กลมานี่ เมื่อยแขน ให้ยายเรากลไป
สี่โต
ถมไว้ ถอดถุงมือแล้วเด้อย้อนว่าบ่ว่าสิ ว่าสิบ่กล เดี๋ยวสิใส่ถุงมือใหม่ค่ะ อ้าวมาแล้วสิมาบอสิมาบอมื้อนี้ ปูน ขี้เมฆแลปือปืออยู่พี่น้อง โอ้ลมแห้งลมแห้ง ประกันลงมาจากดงแล้วเด้อค่ะ บรรยากาศคือฝนสิตกเนาะ เราไปหาน้ำเก็บบักม่วงเด้อมานี่บักม่วงหล่น แบตกับบ่มีละมานี่ไฟดับ